วันนี้เขามาพอยายนงอ่าคำชมพูแม่ค้าขาย
ข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งอยู่ตลาดบายพาสนี่โอ้รสชาติมันเป็นไงก่อนหวาน หอมเมื่อกี้อ่าที่แน่ๆหลังช่วงนายก แวะตลาดบายพาสได้ยินข่าวว่า
ที่ขนม
ขายสามสามสิบอันได้เงินพันหนึ่งจากนายกบ่
ค่ะ
บ่ปลื้มใจบ่
ปลื้มใจค่ะ
เดี๋ยวนี้เงินยังเก็บไว้บ่
ยังเกอะอยู่ค่ะ
นี่ครับยายโนงเพิ่นว่าเงินของนายกที่ให้มือนั้นถือว่าเป็นของขวัญเป็นมงคลยิ่งเนาะ
ค่ะ
หน่อยคนที่สิได้ได้เนาะคนบ้านนอกตอกหน้าบ้านเฮานี่เนาะ
ค่ะ
แล้วปกติเฮาขายมือละจักอัน
มื้อละสองร้อยอัน
มือละสองร้อยอันก็หมายถึงมือละสองพัน
ค่ะ
นี่ครับ อันนี้ อันนี้ยังบ่ทันปิ้ง
จ้า
ยายน้องเฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง มันสิส่วนประกอบมีหยังแหน่
เครื่องประกอบ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวน้ำตาล
เออผสมน้ำตาลแล้วก็เผือก
กะทิกะทิ
กะทิเผือก
จ้า
อ๋ออันนี้คือหลักๆเลย
ค่ะ
รสชาติที่พอดีพอดี
พอดี
ไม่มันเกินไป
ค่ะ
ไม่หวานเกินควร
จ้า
หมายความว่า นี่ครับลูกค้าก็มาแล้วเขากำลังคุยอยู่กับพี่น้องเนี่ย สุดยอดเนี่ยคือยายนง ขายข้าวเหนียวปิ้งให้นายกรัฐมนตรีประเทศไทยสามสิบอันพันบาท เงินยังเก็บไว้เป็นของขวัญไว้บูชาเท่าตรงนี้นะครับ